สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ช่องเจมส์เที่ยวไปนะครับนำเสนอเมนู แกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลากายครับนี่นะครับพระเอกของเราคือลูกชิ้นปลากายนะครับเราซื้อสำเร็จรูปมานะครับผม ซื้อเป็นแพ็คนะครับนี่นะครับ หั่นเป็น ผ่าครึ่งครึ่งครึ่งนะครับ แนะนำวัตถุดิบนะครับลูกชิ้นปลากายครับ ผ่าครึ่งครับ จากนั้น มีเครื่องแกงสำเร็จนะครับเป็นเครื่องแกงเขียวหวานนะครับแล้วก็กะปิครับนี่นะครับ จากนั้นมี มะเขือนะครับผมหั่นเป็นลูกเต๋านะครับนี่นะครับ แล้วมีน้ำมันพืชนะครับนี่นะครับน้ำมันพืชครับ แล้วก็ ใบโหระพาครับนี่นะครับ ใส่เพื่อความหอมครับ แกงเขียวหวานขาดไม่ได้เลยนะครับใบโหระพาครับ จากนั้นเมื่อทำเสร็จนะครับให้ใส่พริกนี่นะครับพริกชี้ฟ้านะครับ หรือพริกแดงจินดาก็ได้นะครับผม จากนั้นก็มีกะทินะครับนี่นะครับเราใช้กะทิสำเร็จรูปนะครับนี่นะครับ จากนั้นเปิดไฟนะครับผมเปิดสวิตช์ไฟนะครับรอกระทะร้อนครับ ง่ายๆเลยนะครับ เอฟ ซี เด็กหอ ทำง่ายๆนะครับไปซื้อใน ซุปเปอร์สโตร์นะครับสำเร็จรูปมีเยอะแยะเลยครับ ร้านสะดวกซื้อครับ จากนั้นกระทะร้อนแล้วนะครับใส่น้ำมันครับ นะครับ ดับไฟก่อนนะครับ จากนั้น ใส่กะปิ เครื่องแกงลงไปนะครับ ครับ ผัดให้มันหอมเลยนะครับผม เริ่มเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับให้เติมกะทิลงไปนิดหน่อยนะครับผม ใส่ เพื่อเอาไปผัดกับเครื่องแกงให้มันหอมนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผัดเครื่องแกงไปเรื่อยๆจนมันหอมเลยนะครับ จนคนทำจามนะครับผม นั่นแหละจะหอมมากเลยครับถ้าเมื่อไหร่ คนทำหรือพ่อครัวทำไม่จามนะครับแสดงว่ายังไม่ถึง ความหอมนะครับ เติมลงไปนิดหน่อยนะครับ มีเสียงจามแล้วครับผมแสดงว่า เครื่องแกงเริ่มหอมแล้วนะครับ จากนั้นใส่กะทิให้หมดเลยนะครับนี่นะครับ เมื่อเครื่องแกงสุก หอมผัดได้ที่แล้วนะครับ สังเกตได้เราจะจามนะครับผม นั้นรอกะทิเดือดนะครับ จากนั้นเติมน้ำเปล่านะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้ให้ รอให้กะทิเดือดนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อน้ำกะทิเดือดแล้วนะครับผมเราก็ใส่วัตถุดิบของเราเลยนะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อปลากรายนะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่หมดเลยครับ ใส่หม้อเราจะร้อนนะครับ จากนั้นนะครับใส่ตามไปด้วย มะเขือยาวนะครับผมนี่นะครับที่เราผ่าไว้นะครับใส่ลงไปครับ ใส่มะเขือยาวนะครับจะหวานอร่อยครับ ตัวมะเขือยาวเนี่ยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้มะเขือ เจ้าพระยาก็ได้นะครับ ตอนนี้เต็มหม้อแล้วครับ รอให้มันเดือดนะครับ จากนั้นใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับ ใส่ลงไปครับเพิ่มความหอมครับ แกงกะทิแกงเผ็ดแกงเขียวหวานนี้ขาดใบมะกรูดไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้รอให้มันเดือดกันนะครับ สีสวยๆครับสี ขาวๆครีมๆครับ จากนั้นนะครับเมื่อกะทิเริ่มเดือดแล้วนะครับคนเล็กน้อยนะครับ จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับหรือน้ำตาลปี๊บนะครับเคล็ดลับนะครับ ใส่ประมาณสัก ประมาณนี้เลยนะครับผม ใส่ลงไปครับ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายได้นะครับไม่ว่ากันครับ เอาสะดวกว่าครับ คนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำตาล ปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวจะละลายนะครับ เคล็ดลับนะครับของอการทำมะเขือไม่ให้ดำนะครับ หั่นเสร็จนะครับให้ไปแช่น้ำนะครับ เมื่อแช่น้ำเสร็จนะครับ อย่าเพิ่งเอามาใส่แกงนะครับแช่น้ำเสร็จปุ๊บ ให้นำไป ล้างน้ำเปล่าทิ้งนะครับประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะครับ เพื่อเอายาง ของมะเขือนี่ออกนะครับนี่คือเป็นเคล็ดลับนะครับถ้าไม่งั้นไม่งั้นก็ มันจะดำนะครับถ้าเกิดแช่น้ำแป๊บเดียวแล้วก็น้ำเดียวแล้วก็เอามาใส่นะครับ ยางมันยังไม่หมดนะครับผม ต้องแช่แล้วล้างน้ำเปล่าทิ้งเลยนะครับประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะครับนี่คือเป็นเคล็ดลับนะครับ จะออกมาเป็นลักษณะสีขาวๆสวยๆนี่นะครับมะเขือนะครับทั้งมะเขือยาวมะเขือ ลูกเลยนะครับมะเขือเจ้าพระยาเลยนะครับใช้วิธีเดียวกันเลยครับ นี่เป็นเคล็ดลับนะครับ ทำให้มะเขือกับน้ำกะทิไม่ดำนะครับน้ำแกงไม่ดำนะครับ ล้างน้ำเปล่าหลายๆรอบล้างแล้วทิ้งน้ำไปเลยนะครับ ตอนนี้เรารอให้ น้ำตาลมะพร้าวละลายก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนื้อปลาสุกง่ายนะครับ ถ้ามะเขือสุกก็ใช้ได้แล้วครับ จากนั้นนะครับเรามีเคล็ดลับใส่ผงวิเศษนะครับหรือผงนัวนะครับลงไปครับ ขาดไม่ได้แล้วครับผงชูรสครับผงนัวแซ่บๆครับใส่หลายแซ่บหลายครับ นะครับ คนให้ละลายนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับเริ่มพองแล้วครับ ลูกชิ้นปลากรายพองแล้วครับเต็มหม้อแล้วครับเนี่ยครับ จากนั้นนะครับเมื่อ มะเขือเราสุกเรียบร้อยแล้วนะครับชิมรสอร่อยเรียบร้อยนะครับผมใส่ พริกแดงลงไปนะครับนะครับเพิ่มสีสันครับ เพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย ใบโหระพานะครับเคล็ดลับนะครับ นะครับ ใบโหระพาครับใส่เยอะๆครับ ใส่ให้หมดนะครับ ครับ โอ้เนี่ยอร่อยครับ โอเคลดไฟได้แล้วนะครับสุกแล้วครับ เสร็จแล้วครับผมแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายครับสูตรของเราทำเองเลยนะครับ เอฟ ซี ลองไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับมากินขนมจีน อ่าเขียวหวานลูกชิ้นปลากายด้วยกันนะครับนี่นะครับ น่ากินไหมครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ สูตรเอื้อมนะครับเนี่ยครับ จะชิมให้ดูนะครับ ร้อนๆอยู่เลยนะครับ ทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยครับ เราจะชิมคำเดียวนะครับ ใส่กับมะเขือนะครับ นี่นะครับโอ้สีไม่เห็น ปากกาย นี่นะครับผม อืมอร่อยเข้มข้นครับ หอมกลิ่นใบมะกรูด ใบโหระพาครับ ถ้าใครชอบน้ำปลาก็เติมน้ำปลาได้นะครับ ชอบเค็มนะครับ อืมอร่อยหวานมัน หวานนิดๆไม่หวานมากครับ กินกับพริก พริกแดงเผ็ดอร่อยกำลังดีครับ อร่อยครับ เอฟ ซี ลองไปทำดูนะครับผมวิธีทำก็ดูตามในคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ